ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญใจกุศลทั้งหลาย เนื่องจากทางวัดผดุงราษฎร์บ้านวังชะนาง ตำบลท้ายดง อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ ได้มีการจัดผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิต ในวันที่ 27 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2557 ถึงวันที่ 4 มกราคม ปีพุทธศักราช 2558 ขอเชิญชวนญาติโยมสาธุชนทุกท่านได้มาร่วมงานปิดทองฝังลูกนิมิตส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยกัน
ขอเชิญพุทธศาสนิกชน ร่วมงานบุญส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ งานปิดทองฝังลูกนิมิต วัดผดุงราษฎร์บ้านวังชะนางตำบลท้ายดงอำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ วันที่ 27 ธันวาคม 2557 ถึงวันที่ 4 มกราคม 2558 26 ธันวาคม 2557 พิธีพุทธาภิเษกโดยพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ทุกคืนชมลิเกดนตรีมวย ฟรี 27-29 ธันวาคม รำวงย้อนยุควราธรมิวสิก 30 ธันวาคม พบนักร้องพรศักดิ์ส่องแสง
มีเมียเด็กต้องหมั่นตรวจเช็คร่างกาย
31 ธันวาคม พบศิลปินปอยฝ้ายมาลัยพร
งึงงักงักมันเป็นงึงงงักงึงงักงักมันเป็นงึงงักงัก
1 มกราคม 2558 พบเสรีรุ่งสว่าง
เรียกพี่ได้ไหม แล้วพี่จะให้กินขนม15,000
2 มกราคม 2558 พบแพรวาพัชรี
ธรรมดาคนอกหักเจอความรักก็เลยกลัว
3 มกราคม 2558 ลำซิ่งลำยองหนองหินห่าว
จะอยู่ที่ไหน อยู่ใกล้หรือไกลแฟนเพลงทั่วถิ่นสาวลำยองที่
วันที่ 4 มกราคม 2558 เวลา 9:39 นาทีตัดหวายลูกนิมิตขอเชิญสมัครบวชนาคหมู่ ร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทาน และจองมีดตัดหวายลูกนิมิตได้ที่พระโอ 082 773 3695 27 ธันวาคม 57 ถึง 4 มกราคม 58 ร่วมงานปิดทองฝังลูกนิมิต วัดผดุงราษฎร์บ้านวังชะนางตำบลท้ายดงอำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์